ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนนะคะ ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องเจ้วา channel นะคะวันนี้นะคะเจ้วานะคะ สิไปซื้อน้ำอยู่ร้านน้องเมมี่นะคะ ก็เลยแวะมาถามเพื่อนเล่นนี่แหละค่ะ ว่าเพื่อนว่ามีตัวโชคลาภตัวใดบ่ค่ะ ที่เพื่อนจะเคลื่อนอยู่บ่หรือว่าเพื่อนมีตัวใดที่จะเพิ่มมาไหมคะ ก็เลยอยากจะถามคุณลูกมิมี่ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราก็ไปชมด้วยกันนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ คุณลูกก็ขายของนะคะ โอ้โหแขกเยอะมากเลยค่ะรถเต็มทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะคะ น้องก็กำลังยุ่งอยู่นะคะวุ่นวายกับขายของอยู่นะ เจ้วาก็ยังไม่เข้าไปตอนนี้ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก่อนนะคะ น้องกำลังขายของดีมากเลยค่ะ ค่ะนี่ก็คือร้านของเมมี่นะคะ เดี๋ยวเจ้วาจะพาท่านผู้ชมไปฟังน้องพูดนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ที่น้องได้ตัวเพิ่มหรือยังไงนะคะ
เดียวได้ค่ะ อุ้ยจะเป็นโดน อย่าให้ได้ยินนะ
ค่ะคุณเจตคะดูผลไม้คุณน้องทำไมเยอะจังวันนี้นะ ค่ะคุณน้องกำลังยุ่งอยู่นะคะ กับการขายของนะคะ น้ำผลไม้ปั่นของน้องก็จะขายดีมากเลยนะคะ
ของชาเขียว
แขกเยอะเต็มเลยค่ะ
นมสด น้ำมะพร้าวโอเคบ่ปันสักอัน
รถก็จอดกันตั้งเยอะนะคะ ขายดีมากเลยคุณลูกค่ะ อุ้ยตายแล้วน่าจะหาคนช่วยหน่อยนะเนี่ย เอาว่ารถคุณแม่เหรอเมื่อเช้า <laughs> แม่เอาน้ำสับปะรดเด้อ โชคลาภของลูกมีตัวเปลี่ยนแปลงไหมลูก
ไม่เปลี่ยนเลยค่ะงวดเนี้ย
ไม่เปลี่ยนเลยใช่ไหม
แล้วแต่ดวงแล้วงวดเนี้ย
แล้วแต่ดวงแล้วเนาะแต่ก็ยืนยันแล้วนะลูกเนาะเออนี่แหละ
ยืนยันแล้ว
พอดีแฟนคลับก็บอกว่าคุณแม่ถามคุณลูกหน่อยใกล้วันเข้ามาอีกแล้ว <laughs> ก็ไม่ใกล้นะ โอ้ยใกล้แล้วนี่ล่ะลูก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
นั่นไง แม่ก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวจะถามคุณน้องดูจะผ่านไปเขาวงอยู่วันเนี้ย
เร็วปะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้
วันนี้ก็ ยืนยันตัวเดิม ตัวไหนล่ะคุณลูก
746958 อันนี้ตัวเด่นให้
74 746958นะคะ คุณลูกยืนยันเองนะคะ ท่านแฟนคลับเด้อที่ฟัง
ถ้าแบบอยากได้หลายคู่กว่านี้แบบตัว6-7คู่ยิงให้ก็ ไปดูเอาในเฟซ
อ๋อในเฟซเนาะ
เพราะว่างวดนี้ไม่ได้จุดเลยไม่มีเวลาลงเลย
แต่ตัวนี้คุณลูกยืนยันแล้วเนาะ
ใช่
ว่าชอบตัวนี้ แล้วก็มั่นใจตัวนี้
จับเป็นบ้าว่าเป็นก็บ่ต้องเฮ็ด เอานมในถังลงให้เนี่ย
วันนี้ก็ทำขนมด้วยเหรอลูก
ขนมก็อบไม่ทัน
โอ้โหตายแล้ว
ขนมเฮ็ด2 โลแล้วมันนี่บด
เมื่อเช้านี้คุณลูกนึกว่ารถแม่วาเหรอ
ใช่
<laughs> มันเหมือนกันเหรอลูก
เหมือนกันมีข้อเหมือนกันเลย
เหรอ
ตีก็จะมาคือกันแต่ว่าได้เบิ่งทะเบียนละ
อ๋อทำไม ลูกคงจะว่ามันมาแต่เช้าจัง
แต่จังว่า
<laughs> จะไปไหนเนาะบอก
แต่วันนี้ก็ต้องเผื่ออยู่แล้วไงกะว่าเดี๋ยววันนี้ไม่ต้องมีคนมาอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แต่มีอยู่ แต่ว่าก็ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะ
ไม่มีเปลี่ยนใช่ไหมลูกก็นั่นแหละแม่ถึงอยากให้ลูกยืนยันไง
เนาะ น้ำข้น
เจ้าว่าไปถามคุณลูกน้อยกับว่าอย่างนั้น
น้ำข้น มันไม่ตัดแล้วเด้
ค่ะคุณลูกก็ยังขายดีเหมือนเดิมนะคะมีแต่รถมาจอดอุ้ยลูกค้าเยอะจัง หรือว่ามันเป็นเที่ยงบ่ลูกมันได้พักผ่อนแล้วเนาะ
มันไม่มีคนแล้วนะเนี่ย
น่าจะไม่ได้พักผ่อน <laughs> เหมือนวันนั้นนะ
นี่เงียบแล้ว นี่เงียบแล้วเนี่ยคนเริ่มหายแล้ว
ค่ะ ค่ะคุณลูกคะคุณลูกบอกว่าอยากได้ตัวที่เยอะมากๆนะอยู่ตรงไหนนะลูกอยู่ในเพจแล้วเหรอของหนูแล้วเหรอ
ใช่ใน YouTube เอ้ย
อ๋อ ในเฟซบุ๊ก
ในเฟซตัวเอง
ค่ะในเฟซของคุณลูกเมมี่นะคะคือต้นตาลนั่นแหละค่ะคุณลูกบอกนะ
ไปไล่ดูคลิปเอานะ
แต่ว่า
ว่าบอกเคสไปแล้วไปไล่ดูคลิปเอา
ค่ะ ผู้ใดที่ฮักที่แพงลูกมีมีทางช่องเจวา channel นะคะ คุณแม่ว่าก็มาถามคุณลูกให้แล้วนะคะก็ได้ยินจากปากคุณลูกแล้วนะคุณลูกเนาะยืนยันแล้วนะคะ คุณลูกก็บอกไปแล้วนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิว่า
แต่พรุ่งนี้เปิดร้านอยู่นะ
เปิดอยู่เหรอพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้จะเปิดพรุ่งนี้จะเปิด
อ๋อ
พรุ่งนี้ไม่เปิดไม่ได้
ใช่ใช่
ก็ลงของหลาย
พี่น้องผู้เปิดผู้ใดเพิ่นว่าเพิ่นลงของหลายนะคะน้องเพิ่นลงของหลายนะคะ ใครเนี่ยไม่มีมาช่วยหนูนะแม่เหรอ อ๋อ
แต่เพื่อนออกมาซอยเพราะพวกนี้บ่ไหว
อ๋อ
สังขารไม่ไหววันเนี้ย
ใช่ใช่มันก็เหนื่อยนะลูกน้องแขกเยอะ
เหนื่อย
จริงๆแล้วก็เหนื่อยทำคนเดียว
เนี่ยออเดอร์เงี้ยเหยียดเลยยังไม่ทันเที่ยวเนี่ย
เออ
เอาเลือดท่วมหัวเลยค่ะ
อืม ค่ะเจ้วานะคะไปสิเปิดเขาวงค่ะแล้วมารอน <laughs> เอาน้ำสับปะรดกับคุณลูกอยู่ค่ะ แขกเพื่อนก็เยอะเยอะนะคะ น้องเขาขายดีมากเลยค่ะ ก็ทำคนเดียวค่ะ วันนี้ว่างนะให้คุณแม่มาช่วยนิดนึง เพราะว่าเขาเหนื่อยนะคะ แขกเยอะ
เรียบร้อยนะคะแม่ยืนเนี่ยใช่ไหม
เขาไม่ปั่นเดี๋ยวลูกตัวเนี้ย
ให้ปั่นสักแก้วเลยค่ะ
อ๋อ
นะคะ เป็น65ค่ะ นมสด20ชาเขียว20
แม่เอาสับปะรดนะลูก
ได้ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวทำให้คนอื่นเขาก่อนอย่าเพิ่งทำให้แม่
เออก็ได้สับปะรดเดี๋ยวก็
อืม
ขอคิวเดียวคิวสุดท้าย
ค่ะ เอาให้คนอื่นเลย คุณแม่ทีหลังก็ได้
ขอบคุณนะคะ นี่มือหลัดมาเราบอได้รอโดด
บอกเอาแต่ก่อนแกรอโดนใช่ไหมลูก
อุ้ย จะเป็นนั่งปาดเหงื่อ
<laughs> เหรออ๋อ
แกก็เลยจับจุดมาช่วงบ่ายๆช่วงที่มันไม่มีคน
อ๋อ เอาลูกอะไรอะตัวเนี้ย
อะโวคาโดค่ะ
โอ้ เออไออะไรนะกีวีน่ะนะก็อร่อยอยู่นะ เพื่อสุขภาพเนาะคุณลูก ตัวนี้น่าจะเพื่อสุขภาพหน่อย ไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหมลูกเนี่ย
ยังเลยค่ะ
โอ้ยไม่ใช่ไม่เห็นถ้วยจาน วางอยู่นะ
ก็ปกติตอนแรกกะว่าเดี๋ยวอบขนมก็จะกิน
อ๋อ
มันไม่ได้กิน
อืมตายแล้ว
ไม่ได้หรอกเราชินแล้วแหละ
ค่ะ
แต่กะว่าวันไหนเราว่างก็ทานให้มันเรียบร้อย
อืม
เพราะวันนี้ไม่ได้ปอกผลไม้ไว้เลย
เหรอ มีคนบอกว่า แม่น่ะเขาอยู่เชียงใหม่เขาบอกว่าอยากทำน้ำกับน้องมิมี่จังเลย
เดี๋ยวเขาจะเปิดคอร์สรอบสองอยู่นะ รอดู
ค่ะ
ประมาณธันวา
ธันวาเหรอลูก
เดี๋ยวจะเปิดแค่อีก50คอร์ส
อ๋อ
ก็พอเพราะคนจองเยอะมาก
ค่ะ
แต่ไม่รับปากใครสักคน
อ๋อ
เพราะว่า เราอยากให้คุณรอดูจริงๆ
ค่ะ
เอา โปรโมทเลย เปลี่ยนเบอร์
นี่นะ
เรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้ว50นะเยอะๆไหมหรือไม่ได้ซื้อเลยงวดเนี้ย
อันไหนนะ
50เอาไหม
50ไม่ได้เลย
ไม่ได้เล่นเลย
หลักศูนย์งวดนี้หนูไม่แตะ
แล้วลูก ที่จะมาเน้นๆหนูชอบอะไร
ชอบตัวเดียวเลย
4
69
เหรอ เน้นๆเลยเหรอลูก
ตัวโปรด
โอ้โห คือตัวโปรดที่สุดเลยใช่ไหม69
ตัวรองก็จะเป็น74
อ๋อยังยืนยันเนาะโอ้โห74นะคะท่านผู้ชมตัวรองของคุณลูกเรานะคะ ศูนย์ไม่เน้นเลยไม่เล่นเลย
อย่าลืมนะอย่าซื้อเยอะนะ
ค่ะอย่าซื้อเยอะนะเยอะนะเด้อค่ะ
อย่าลืมว่าคุณซื้อเยอะมันไม่ถูกเด้อ
ใช่เอาพองามนะลูกเนาะ
เอาแค่ได้ลุ้น
เออ
หนูว่า
ค่ะ
ถามว่าซื้อเยอะไหมก็เอา
ค่ะตัวชอบคุณลูกก็บอกแหละเด้อค่ะท่านผู้ชม ชอบมากแต่ไม่มีหนึ่งนะคะ ไม่มีแล้วค่ะ
ถ้าเป็น3ตัวก็จะเป็น194
3ตัว194ใช่ไหมคะ
อันนี้เลขจากทูปนะ
ถ้าเป็น 3ตัวค่ะอ๋อทูบ194
ที่หนูเอาลงเฟซนั่นแหละ
ค่ะค่ะค่ะก็ตัวที่คุณลูกเอาลงที่เราเห็นกันแล้วแหละเนาะ
10 บาท10 บาทพอ
ค่ะ ที่คุณลูกชอบนะคะ
นี่แต่พอมีพอเดี๋ยวเราเอาไข่เด้อ
เอาพอประมาณเนาะคุณลูกเนาะเขาก็จะเอาหลายๆเล่นกันเลย
เอาแค่ได้ขำเอาแค่ได้ลุ้น
เมนเอาแค่ได้เล่นได้เล่นแต่ละมือแต่ละเว้นไปเนาะลูก
แม่ทุกแล้ว
งวดนั้นงวดนี้
ถ้าคนเล่นหวยเขาจะรู้ว่าถ้าเล่นเยอะมันจะไม่เข้า
ใช่ลูก
ถ้าเราเล่น เราเคยเล่นเท่าไหร่เราได้เราเล่นแค่นั้น อย่าเล่นเยอะอย่าลืมว่าดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะลูก
ซื้อน้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกก็เยอะกว่าแล้วเวลาไม่ถูกมาคุณก็ไม่ต้องมานั่งร้องไห้ด้วย
ใช่ลูก บางคนก็จะทุ่มนะทุ่มสุด
บางคนน่ะ ขอโตเดียวแล้วเนาะหนูบอกเลยว่าหนูไม่การันตี
เนาะ
เพราะหนูไม่ได้แม่นขนาดนั้น
ค่ะ
ถามว่าที่ถูกงวดบางทีอะไม่เข้า69อาจจะเข้าตัวอื่นก็ได้ที่หนูเล่น
ค่ะ ค่ะลูก
เพราะฉะนั้นอย่าย้ำตัวเดียว
ค่ะ
ถ้าจะย้ำก็อย่าเดินเยอะ
ค่ะ ค่ะ คุณลูกเพิ่นก็บอกไปแล้วนะคะ ท่านผู้ชม คือเล่นก็อย่าเล่นเยอะนะคะ เพราะว่าตัวที่คุณลูกชอบก็บอกไปแล้วนะคะ ตัวเด่นที่สุดที่ลูกชอบลูกก็บอกไปแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ
ซื้อหวยคนจะชอบ
ค่ะเจว่าก็รอน้ำสับปะรดกับคุณลูกนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินทางไปเขาวงนะคะ ก็จะทาคุณลูกเพิ่นอยู่ค่ะ แขกเพิ่นหลายหลายขายดีมากเลยจนให้คุณน้องไอ้คุณแม่มาช่วยนะคะ ค่ะ ค่ะ ยังไงเจ๊วาก็รอน้ำสับปะรดปั่นนะคะ ของคุณลูกค่ะ โอ้ย
แบ่ง500แบ่ง500ยูทอน200
ค่ะ ขนมของคุณลูกนะคะ ขนมของคุณลูกที่ทำเองนะคะ
ทอน200
ค่ะ ค่ะผู้ใดชอบบ่ชอบจังใดกะเบิ่งเอาเด้อค่ะ ของคุณลูกเขายุ่งยากซะเหลือเกินคุณลูกแขกหลายว่าช่วงที่จะว่ามามันเป็นช่วงเที่ยงๆพอดีนะคะ ค่ะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊วาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องเจวา channel นะคะขอให้ร่ำๆขอให้รวยๆโชคดีกันทุกคนนะคะถือลอตเตอรี่กันหมดทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ